สวัสดีครับ อยู่หน้าตลาดบ้านหันนะครับ ตลาดเปิดทุกวันพุธนะครับ สวัสดีครับ วันนี้วัวควายเข้าประมาณกี่ตัวครับ
พันกว่าตัวอยู่
พันกว่าตัวบ่ อ๋อพันกว่าตัว ครับผม ถือว่าเยอะหรือน้อยวันนี้
บ่บ่บ่เยอะบ่หลาย
บ่ปานใด
ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน สวัสดีครับ อ่า บรรยากาศหน้าตลาดนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำยา โอ้บรรยากาศดีนะครับที่นี่ ผมออกมาตั้งแต่ตีสามนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ เจ็ดโมงนะครับ วัวพันกว่าตัว ก็เยอะอยู่ครับ ผมเคยมาที่นี่ประมาณสองครั้งนะครับ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามราคาวัวที่นี่ประจำนะครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมว่าราคาวัววันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ไปไปดูกัน เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ
นะครับ ประกาศหานะครับผู้ใดพบเห็นงัวแม่นะครับหลักไปนะครับ
เพิ่งเอาเข้ามาเลยป่ะครับ
หมื่นหา
จ้ะเพิ่นขายกันแล้ว
อ๋อขายกันแล้ว
เห็นมาแจก
ปิดไปตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
จ้างพันนะครับ
ตัวละหมื่นสองอ๋อขอบคุณมากครับ ปิดไปแล้วนะครับผมตัวละหมื่นสองครับ
ประกาศนะครับประกาศ
เดี๋ยวไปถามนายฮ้อยหน่อยดีกว่าว่าราคาเป็นอย่างไรครับ
ผู้ใดผ่านไปทาง
โอ้งามงามงามครับตัวนี้
นะครับมีรถขายแล้วมีงัวที่ผ่านไปตัวหนึ่งนะครับมารับงานหน่อยนะครับ
เดี๋ยวแวะถามนายฮ้อยหน่อย วันนี้เอาวัวมากี่ตัวครับพ่อ
วัวมาสามตัว
วันนี้ถือว่าราคาดีไหม
ดี
ดีอยู่
เออขยับขึ้นอยู่
มันขยับขึ้นประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ
สองสามพันใช่ไหม
สองสามพัน
นี่ไง แปลว่าดีกว่านัดที่แล้ว อ่านายฮ้อยยิ้มได้อยู่นี่ โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ แม่ท้องเหรอ
แม่ท้องครับ
แม่ท้องครับผม เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดหกหมื่นครับ
ผสมพ่อไหนไว้ครับเนี่ย
พริกแดงครับ
พริกแดงผมบอกเลยว่าทรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ย
แสนเจ็ดครับผม
แสนเจ็ดใช่ไหมไหนผมว่าจะพูดเป็นหลักแสนอยู่พอดีเลย
ครับ
ครับ
นี่ครับเบอร์
นี่ครับ นี่คือใบใช่ไหม
นี่เบอร์เนี่ยเบอร์ของลูกสาวผมไม่มีเบอร์โทรศัพท์
ครับผมโอ้โหเดี๋ยวโทษครับ เดี๋ยวให้ดู นี่เบอร์โทรตามนี้นะครับ
นี่แหละพอพันมัน
ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า
ครับ
สาม สอง ห้า ศูนย์
ครับ
นะวันผสมตามนี้เลย
ครับ
วิไลฟาร์ม
ครับ
เจ้าพริกแดงอ่า
แสนเจ็ดแหละครับนี่
ครับผม
ห้องหกหมื่นครับ
ทองหกหมื่น
ครับ
ซื้อมาแสนเจ็ด
ครับ
เมื่อก่อนใช่ไหม
ครับมือก่อน
ครับผม ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่ไหว หกสิบดอกห้าสิบหกสิบดอกหกสิบดอก
ประมาณร้อยห้าสิบไป
ห้าสิบขึ้นดอก
ครับผม
ครับผมเจ็ดสิบเนาะ
เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ ดูท้ายนะครับ ตัวจริงตัวใหญ่มากนะครับ ประมาณหกร้อยโลได้ครับตัวนี้ตัวใหญ่จริง สีแดงๆครับ อ่า เบอร์โทรตามที่แจ้งเลยเนาะ
ครับครับ
ครับผมนี่ ดูฝั่งนี้ครับ อ่าใหญ่ไหม นี่ครับ ประกันท้องเลยใช่ไหมป๋า
ประกันครับประกันครับ
ครับผม
ประกาศนะครับ
ถ้าชอบก็โทรมานะครับ
ปท
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศสักหน่อยนะครับ
สารคาม
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม โอ้โห วัวเยอะมากวัวเยอะมาก แน่นสนามไปหมด ส่วนใหญ่เป็นบาร์มันนะครับ อ่า บาร์มันบาร์มัน นี่ครับ
ประกาศนะครับ
ตา
ใจบ้าน
มานนี่เนาะตาเนาะ
มาหา
โอ้ยประมาณนี้
บ่มานบ่
นะครับ
ขายแล้วบ่นี่
ย่างอยู่
เปิดตัวเท่าไหร่ครับ
เปิดตัวละหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท สีแดงนี่ด้วยไหม
หมายเลขทะเบียนบล
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สี่สามหกสองกาฬสินธุ์
ตัวนี้ เก้าพัน กว่านะครับ สีแดง
หมายเลขทะเบียน
เก้าพัน กว่านะครับ
สี่สามหกสองกาฬสินธุ์กรุณาขยับรถน้ำ
ตัวใหญ่นะครับผม เก้าพัน กว่า ฝั่งนี้หมื่นกว่าตัวเมีย หมื่นกว่านี่หมื่นเท่าไหร่พ่อ
หมื่นสามพัน
หมื่นสามพัน หมื่นสามครับ ตัวแดง เก้าพัน กว่านะครับ เก้าพัน กว่านี่ เก้าพัน เท่าไหร่ครับ
เก้าพันห้าร้อย
เก้าพันห้าร้อย วันนี้ถือว่าราคาดีไหม เป็นไงบ้าง สูสีใช่ไหมนี่พอเลี้ยงพอซื้อพอขาย
ตัวช่วยขายคนแล้ว
ในห้างมาแล้ว อ่าในห้างในห้าง โอเค พอจำเบอร์โทรได้ไหม
จ
จำไม่ได้เนาะ ขอบคุณมากเลยครับพ่ออยู่บ้านไหนครับ
ำอยู่สุวรรณ
อยู่สุวรรณอ๋อสุวรรณภูมิ ครับผม ลูกมาที่นี่ตั้งแต่กี่โมงครับ
มาแต่ห้าตีห้า
ตีห้าอืมครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นหน่อย อ่า สายบาร์มันไม่ควรพลาดนะครับ ตลาดที่นี่นะครับผม โอ้เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ โอ้ พอพันพอพันตัวใหญ่ๆ ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนโอ้ คู่แม่ลูก ป๋าเปิดเท่าไหร่ครับ
สามเก้าครับ
โอ้สวยนะครับคู่นี้ครับ สามเก้าครับผม โอ้แม่เฟรมใหญ่มากเลย แม่ลำตัวยาวมากครับความสูงแม่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับมีลูกมากี่ตัวแล้วครับ
ตัวเดียวครับลูกแรก
ลูกแรก อันนี้คือลูกแรกของเขาเลยนะครับ
ครับ
อ่า นี่ครับผมกี่เดือนแล้วป๋า
สามเดือนครับ
สามเดือน ดูครับผมโอ้น่าเลี้ยงครับน่าเลี้ยง สามเดือน สามหมื่นสามหมื่นเก้า สามหมื่นเก้านะครับ สวยสวย ลูกแรกครับ
ประกาศนะครับผู้ใดขายงัวให้ในห้างเดวิดนะครับเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับรับเงิน
เดินให้ดูเลย
หน้าประชาสัมพันธ์นี่นะครับผู้ใดขายงัวให้ในห้างเดวิดนะครับเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับรับเงินหน้าประชาสัมพันธ์นี่นะครับ
ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาวครับใหญ่
ครับผมใหญ่ยาวจริง นี่ครับ
ยาวสูงใหญ่ยาว
ประกาศหาห้อยใจบ้านหนองแดงนะครับ
โอ้ น่าเลี้ยงน่าเลี้ยง
บ้านดงแดงนะครับห้อยใจบ้านดงแดงนะครับมาหาหมูอยู่ประชาสัมพันธ์นะครับปฏิภาณกันตับเลยนะครับ
ขออภัยเรื่องเสียงประกาศด้วยนะครับ ป๋าฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
หนึ่งห้าสองสาม
หนึ่งห้าสองสามขอบคุณมากครับนี่ สามหมื่นเก้าครับ สวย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  ลูกตัวผู้ครับผม โอ้ตัวเมื่อกี้นะครับ นี่ครับผม น่าจะเป็นวัวเลือดร้อยนะครับ แต่ผมไม่เจอเจ้าของนะครับผม ป๋า เสีย ตัวผู้นี่ของใครครับ
มารู้ดิ
บอรู้ใช่ไหมอ๋อ อยากรู้ราคาเหมือนกันครับ อ่า อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ไหน
นี่ครับ คุณไม่ลูกบ่
ขายแล้วดิ
เอาขายแล้วบ่
แม่นครับขายแล้ว
อ๋อขายแล้ว
ขายอ่ะ หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดคู่ไม่ลูกบ่
แม่นครับ
ประมาณร้อยสี่สิบบวกนะป๋าเนาะ
ครับ
อ่า ของป๋าหมดแล้วบ่ เหลือตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับป๋า
นี่ว่าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
อ่า ห้องไว้ซื้อๆนี่เป็นราคาร้องนะครับผม หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ร้อยสามห้าได้อยู่ครับ
นี่เรายืนอยู่นี่ไหม เราพวกเรานี่ไหม
วัวสาวครับผม เดี๋ยวแกติดธุระอยู่นะครับ มามาดูฝั่งนี้หน่อย แม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าไหร่พ่อ
จักบรู
จักบรูเลยใช่ไหม
เดี๋ยวของเขา เดินไปเลย
เจ้าของเขาไปอยู่นู่น
นั่นนั่น
โอ้ตัวผู้รุ่นน้อย เปิดตัวเท่าไหร่ครับ พ่อเปิดตัวเท่าไหร่ เปิดตัวเท่าไหร่ อ๋อไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม อ๋อเป็นคนจูงอ๋อ แกเป็นคนจูงครับแกไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย โอ้คนเยอะมากครับ บรรยากาศคึกคักดีนะครับ ดูครับ
ว่าจะว่าว่ามัน
คนหลายอยู่คนหลายอยู่ อันนี้เป็นคู่แม่ลูกป่ะพ่อ
แม่นครับสิบหกห้าร้อยครับ
สิบหกห้าร้อย คู่นี้นะครับผม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ อ่า ราคานี้ต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูลูกครับผมลูกตัวผู้นะครับ สีแดงแดง ความสูงแม่ประมาณเท่าไหร่ครับ สามห้าได้อยู่เนาะ ครับผม นี่ครับ อ่าดูลูกเขา ลูกตัวผู้ อันนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณสี่เดือนเลย
ประมาณสี่เดือน แม่ลูกกี่ตัวแล้วครับ
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกแรกด้วยอ่าแม่ลูกแรกนะครับผมหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ต่อรองได้เด้อ ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ จำได้ไหม
จำอะไรเบอร์เดียว
ฝากจำเบอร์โทรไม่ได้นะครับ
แมน
<laughs> นี่นี่นี่
แม่มันข่อยให้หกเก้า
อ่า
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เออเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
หก เจ็ด
หกเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดขอบคุณมากครับอ่า คู่แม่ลูกตัวผู้นะความสูงแม่ประมาณร้อยสามสิบห้านะครับ เปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับต่อรองได้นะครับ
ความกรุณาเลื่อนรถออกตอนนี้เลยนะคะ
อ่า โอ้ สวยสวยสวยคู่นี้สวย
จะออกนะคะ
คู่แฝด
มีธุระต่อ
โอ้คู่แฝดครับ
ขอความกรุณา
โอ้กระโหลกหนาดีครับผมกระโหลกใหญ่เลย
ย่อยังของ
สายเนื้อสายเนื้อ
สามสี่ขอนแก่นนะคะ
คู่แฝดครับผม
ตอนนี้มันมีมองจอดไม้แล้ว
อันนี้แม่เขานะครับ เจ้าของอยู่ไหนเนาะ โอ้สวยครับสวยครับ อ๋อแต่ตัวนี้อาจจะมีตำหนิตรงสะดือนิดนึงครับ
เดวิดนะคะ
ตัวนี้อาจจะมีตำหนิตรงสะดือนิดนึงครับ
มารับเงินตอนนี้อยู่ประชาสัมพันธ์เลยนะคะ
โอ้ตัวเมียทั้งคู่
ห่างคุณจะกลับแล้วนะคะ
อยากรู้ราคาเหมือนกันครับ
ให้ในห่างเดวิดเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะคะ ให้มารับเงินตอนนี้
เดี๋ยวถามปลาแกดีกว่า
ประชาสัมพันธ์นะคะในห่างควรจะกลับแล้วนะคะ
พ่อ คู่แม่ลูกแฝดนั้นราคาเท่าไหร่พอรู้ราคาไหม
บ่
พอรู้เลยใช่ไหมโอ้เสียดายเจ้าของไม่อยู่นะครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้เปิดสามหมื่น
สามหมื่นผสมยัง
ยัง
ยังใช่ไหมสามหมื่นนี่ เปิดไว้สามหมื่นเด้อ อ่าครับ ในตลาดเขาให้บางอย่างพ่อ
สองเจ็ด
เขาให้เท่าไหร่นะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดอ่า ในตลาดให้แล้วสองเจ็ดแต่พ่อก็ยังขายไม่ได้เด้อ ครับขาดทุน อ่า ในตลาดให้แล้วสองเจ็ดนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่ อ่า ขาดทุนขาดทุนยังขายบ่ได้ราคานี่ <laughs> ครับผม วันนี้ถือว่าราคาเป็นไงบ้างพ่อ
เนอะ
วันนี้ถือว่าราคาเป็นไงบ้าง
ราคาธรรมดา
ธรรมดาใช่ไหม มันอยู่ที่ประมาณนี้อยู่แล้ว
เออ
อ่าโอเคขอบคุณครับ อ่า มีแต่สุรินทร์นี่แหละครับผม ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ ที่อื่นก็โอเคอยู่นะ นี่วัวงาม ของพ่อบอกวัวงาม
พอครับ
ของผู้ใด
บ่ฮู้เด้ครับ
ประกาศนะคะ
บอฮู้ใช่ไหม
ผมมาเบิ่งเลย
ผู้ใดที่ซื้อ
พ่อของพ่อไหม
แดง
บ่ครับ
อยากรู้ราคาเหลือเกินครับ
หนาด้าง ราคา
สวยดีสวยดีครับ
พันแปดร้อยมาจำไว้แปด
บ่รู้ครับ
อ่า
ร้อยนะคะ
เจ้าของไม่รู้ไปไหนนะครับ
ขายพวกปัญหาคนก็เห็นหน้า
เจ้าของไม่ค่อยอยู่กับวัวนะครับ
นั่นนะคะ มาจ่ายเงิน
โอ้โหนี่อีกตัวหนึ่งครับอาจจะย้อนแสงนิดหนึ่ง
นะคะ ผู้ใดที่ขาย
เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้
สีแดงหนาด้างนะผู้ใดที่ซื้อข้อตัวผู้
นี่ไง
หนาด้างนะคะราคาสอง
แดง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 
พันแปดร้อยนะคะ
อ่า
แปดร้อยนะคะ ได้ยินแล้วกลับมา
โอ้แต่คนเยอะจริงครับ
ขายวัวอยู่ประชาสัมพันธ์ตอนนี้เลยนะคะ
คนเยอะมากเลย อืม โอเคครับ คึกคักมาก บอบอบอเสีย
สามพันได้อยู่สามพัน
เปิดเท่าไหร่นี่
นะ สองสี่ครับ
สองสี่
ครับ
อ่าเปิดไว้สองหมื่นสี่
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อน เปิดไว้สองหมื่นสี่ครับ ปาแกถามประเทศบ่
บ่ได้เปิดเด้ขายสองหมื่นสี่บ่ได้เปิดเด้
ร้อยสี่สิบบวก เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ ย้อนแสงหน่อยนะครับฝั่งนี้นะครับ หัวล้นๆท้องว่างใช่ไหม
ว่าง อ่า
ขึ้นแล้ว
ขึ้นมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปไอ้ร้อยเอ็ด
อ๋อ
บ่ได้ครับ
ครับผมแต่ยังไม่ได้ทับ อ่าฝากเบอร์ไว้หน่อย
เบอร์
จำได้ป่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่
ศูนย์แปดเก้าเก้า
ศูนย์แปดเก้าเก้า
ใช่
ตัวนี้เคยมีลูกมายังครับ
มีลูกหนึ่ง
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งอ่าโอเคครับ เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้ผสม อ่าแมนเปิดไว้สองสี่ โอเคครับ สองหมื่นสี่เด้อสวยๆ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย ต่อรองราคาวัวน้อยกันบ่เนี่ย
บ่ครับบ่คุยกันได้เลย
คุยกันซื้อๆใช่ไหม
ครับบ่คุยกันซื้อ
ครับ อันนี้ของใครครับเนี่ยตัวน้อยเนี่ย
โอ้ยเพิ่นยาง
บอฮู้เนี่ยเพิ่นย่างไปอีกแล้ว อ่าขอบคุณครับ โอ้เดี๋ยวมาดูคู่แม่ลูกครับผม อุ้ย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  ลูกพ่อไหนครับเนี่ย
ลูกวีโก้แม่ทิศ
วีโก้
แมน
เดี๋ยวให้ดู วีโก้ ตัวผู้ครับ วีโก้วีโก้ เดี๋ยวคอยดูแม่นะครับ อ่านี่ครับ สวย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  อ่า เดี๋ยวให้ดูแม่ อ่าความสูงร้อยสี่สิบห้านะครับ มีแบรนด์ด้วยนะครับ ศูนย์สาม เอฟ หนึ่ง เปิดเท่าไหร่ครับ
พอขายสี่หมื่นขายแล้วขายแล้วนี่
อ๋อขายแล้วใช่ไหม
ครับผมครับผม
ขายไปแล้วนะครับผมสี่หมื่นนะครับดูครับผม
ครับ
โอ้โหลูกตัวผู้ครับผมขายสี่หมื่น ถ้าเป็นในสารคามเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะช่วงแบบราคาดีๆอ่ะ
เฉพาะแม่มาที่แสนหนึ่ง
คู่นี้ ใช่ไหม
ครับผมแต่ก่อนนะ
อ่า แต่ก่อนนะครับผม
แต่ก่อนแต่แม่เล็กตั้งสาวๆอยู่นี่
ครับผมผมเชื่อครับเพราะว่าวัวเอฟเมื่อก่อนเนี่ยแพงจริง
ครับผม ครับผมครับผม
ครับ สี่หมื่นครับคู่ไม่ลูกแต่ขายแล้วนะครับ
ขายแล้วนะครับขายแล้ว
ครับผม ก็ถือว่าราคาดีนะครับ
ครับเลยถือว่าราคาดี
ครับผม
เออ
ตัวผู้ของใครครับ
ตัวผู้ไม่ใช่ของเรา
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับผมครับ
นี่ครับ ถือว่าราคาดีนะครับ นี่สี่หมื่น ใครอยู่ในสุรินทร์ก็ ไม่เกินสามหมื่นกว่าแล้ว
วัวราคาเงินแสนเนี่ย
ครับผมวัวราคาเงินแสนจริงคู่นี้
เออ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ โอ้โห ใหญ่จริง ร้อยหกสิบบวก เดี๋ยวไปถามราคาแกหน่อย โอ้ใหญ่มากครับสายหูครับ ตาตานี่แม่ใหญ่เนี่ยมองหูใช่ไหม ไม่รู้ว่าของใครนะครับ อยากรู้ราคาจริงๆเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย
มาคนละแนว
มาคนละแนวใช่ไหม
ครับผม
วัวสาวเท่าไหร่ครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อย ฝั่งนี้แหละครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ฝั่งนี้เป็นหมื่นเจ็ดอ่าฝั่งนี้หมื่นเจ็ดนะครับสีขาว ร้อยสี่สิบบวกครับผม ฝั่งนี้เป็นวัวสาวนะครับ หมื่นสี่พันห้าร้อย อ่า เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ ตัวนี้ผสมยังครับพ่อ
ยังพอผสม
ยังใช่ไหมอ่ายังไม่ผสมนะครับ
ประกาศนะครับผู้ใด
ราคาตามที่แจ้งเลยนะครับ
ประกาศนะครับ ผู้ใด
ร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้
นะครับราคา
ให้ดูฝั่งนี้วัวสาวครับตัวนี้
แปดร้อยนะครับสีแดงนะครับราคามันสีด่างนะครับเนื้อผานะครับ
โอเค
สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อย ประมาณกี่เดือนนะครับตัวนี้
สิบต้นปีแล้วเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้ว
อ๋อเจ็ดแปดเดือนนะครับ พอจำเบอร์โทรได้ไหม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกแปดเก้า
ศูนย์หกแปดเก้า
สี่หกห้า
สี่หกห้าขอบคุณมากครับนี่ครับผมสำหรับวัวสาวครับอ่า หมื่นสี่พันห้าร้อย อ่า โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นหน่อย โอ้หัวโล้นโล้นหัวโล้นโล้น
มารับเงินด่วนเลยนะ
หกหมื่นคู่แม่ลูกครับ
จะออกรถแล้ว
อ่าคู่แม่ลูกนะครับหกหมื่นนะครับ โอ้ร้อยห้าสิบบวกครับตัวนี้ อ่าเฟรมใหญ่มาก สีแดงแดงสีแดงแดง เดี๋ยวให้ดูลูก โอ้จ่ายลูกดีครับ โอ้จ่ายลูกดีมากเลย นี่ครับ เปิดไว้หกหมื่นครับ
ประกาศนะครับหาคนถือป้ายรวม
เดี๋ยวไปถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ราคาสองสองพันบาท
ลูกพ่อไหนครับ
เค เอฟหกแปด
จ่ายเงินอยู่บอก
เค เอฟ หกแปด แม่ลูกกี่ตัวแล้วครับผม
ป้ายตรง
ลูกแรก
ลูกแรกฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดสี่
ศูนย์เก้าแปด
ขายกันนะครับ
ศูนย์เก้าแปดหกขอบคุณมากครับ นี่ครับ
นะครับ
โอ้ให้ดูอีกที
รถสันสีดำ
ลูกสาว เค เอฟ หกแปดครับ
นะครับผมไม่ไม่รอลิง
อ่าสวยป่ะ
สามหกสองนะครับ
อยู่ตลาดบ้านหันนะครับผม
ในกระบอกบ้างรถนะครับ
เปิดทุกวันพุธนะครับ
ทางออกนะครับจอดดู
วันนี้วัวเข้าเยอะอยู่ครับประมาณพันกว่าตัวนะครับ
บอยไม่รอลิง
ส่วนใหญ่จะเป็นวัวบราห์มันครับ
นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ตามที่ถามในห้อยคือราคาดีครับวันนี้ อ่าราคาใช้ได้เลย
นี่ต้องเกี่ยวป่ะนี่
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ
นะครับ
โอ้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 
พันนะครับครับตัวหนึ่งนะครับไหลพันไปทางนั้นมาทำงานอยู่ประจำวันนี้นะครับไหลพันไปทาง
แต่ผมว่าเขาบอกเตี้ย
คู่แม่ลูกเท่าไหร่ครับเนี่ย ป้าเท่าไหร่ครับ
สองแปด
สองแปด
ครับ
ลูกกี่เดือนแล้วสองแปด
ประมาณสี่เดือนห้าเดือนนี่แหละ
สี่เดือนห้าเดือนอันนี้เป็นลูกหลอดไหม
ลูกหลอดครับ
ลูกหลอดด้วย
ลูกซี่ไว้
ลูกซีวาย
อืมแต่ว่าไม่ไป
แต่ว่าไม่มีใบลูกซีวายนะครับ สองหมื่นแปดนะครับคู่แม่ลูกครับผม ความสูงประมาณร้อยสามห้าได้อยู่เนาะป๋าเนาะ
ครับ
ครับ ลูกเขากี่ตัวแล้วครับ
ลูกตัวเดียว
ลูกแรกด้วย
ลูกตัวแรก
ฝั่งนี้ล่ะ
อันนี้สามหมื่นเจ็ดพัน
ฝั่งนี้สามหมื่นเจ็ดพันนะครับ
ไรลูกลูกเบิ้ง
อันนี้ลูกพ่อไหนครับ
บ่จักพอ
บจากพ่อใช่ไหมแต่จ่ายลูกดี
เออ
ดูครับ โอ้สวยครับผม หนังย่นย่น อ่า
เห็นแล้วเหรอ
เนื้อดีเนื้อดีครับผมดูครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูแม่ก่อน สามหมื่นเท่าไหร่นะพ่อ
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพัน ร้อยสามห้าบวกครับตัวนี้ ลูกกี่ตัวครับ
ลูกตัวสอง
ลูกสองตัว ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
สองหนึ่งอ้าว เบอร์โทรยังก่อนนก
<laughs> ฝากเบอร์ไว้หน่อยแม่
เบอร์โทรยังก่อนเหรอ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งเก้าจี
เก้าหนึ่งเก้าสี่
สามหมื่น
เออ
ขอบคุณมากครับ
เจ็ดพัน
เออ
อ่า โอเคครับคลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็นสองคลิปนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ